ส่วนผักซุมนี้ไก่ก็สิตัดเอา โอ๊ย คือตาเสียดายแท้ ว่าสิบ่ตัดหัวมันเด้นี่พี่น้อง ให้มันขึ้น เอาแต่ใบมัน ใบมันไปกิน แซ่บๆ เด้อสลัดตัวนี้ ใบมันก็สิบ่ตัดหัวมัน พุ้นน่ะหัวมันน่ะ หัวบักใหญ่เลย สิตัด อันนี้บ่อยากตัด บ่อยากตัดหัวมันเนาะ พุ้นน่ะ เสียดาย แต่เสียดายมัน ย้านกินบ่หมดแหมพี่น้อง พุ้นน่ะ หนักๆ สิบ่แป 2 โลพุ้นเลยนะ พุ้นน่ะ ผัก แล้วก็สิตัดไปกินนั่น กับส้มตำ มึง ผักปลูกเอง สิเอาซุมนี้ เอาซุมนี้ นี่ ซุมนี้ที่ไก่ตัดไปกินน่ะ มันขึ้นมาใหม่น่ะจ้ะ แล้วมันขึ้นมาใหม่ นี่ มันขึ้นมาใหม่ นี่ ขึ้นมาใหม่หมดเด้นี่ ซุมขึ้นมาใหม่หมด อันนี้ก็กำลังสิห่อหัว แต่อันนี้ก็สิเอาอันนี้ไปกินเนี่ย มันสิกินกับปลาแซลมอนแซ่บ ก็สิเด็ดเอาแต่ใบมัน ถ้าเด็ดเอาใบมัน มันก็ขึ้นมาอีก มันก็แตกขึ้นมาอีก ให้เรากินเรื่อยๆ นี่จ้ะ เด็ด เด็ดเอาใบมัน ใบมัน บ่เอาหลาย เอาแต่พอกิน